พาชมต้นหอมนะคะ วันนี้นะคะ อยู่สวนผักตอนเช้านะคะ ทุกคน อันนี้ต้นหอมนะคะ หรือหอมแบ่งนะคะ เป็นผักสวนครัวค่ะ กำลังสวยเลยนะคะ เดี๋ยวชมด้วยกันนะคะ สวนผักตอนเช้าค่ะทุกคน ยาวไปเลยนะคะ เป็นผักสวนครัวนะคะ เผื่อใครสนใจอยากปลูกนะคะ อันนี้ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะคะ อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์หน้าก็ขายได้ค่ะ เก็บกินเก็บขายได้จ้า นะคะ ชมสวนผักตอนเช้ากันค่ะ
สีมีหมอกว่ามื้อ
ใบกะเพรานะคะ ต้นกะเพรานะคะ ตรงนี้ก็ต้นหอมค่ะ จะเป็นต้นเล็กนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นหอมเหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ โซนนี้นะคะ ตรงข้างหน้าเราก็เป็นใบกะเพราค่ะ ดูปลูกติดสวนเลยนะคะ ใบกะเพรานะคะ นี่เลยค่ะ ตะไคร้ใบกะเพราผักสวนครัวนะคะ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ตอนเช้า โซนนี้ก็จะเป็นโซนปลูกผักประจำนะคะ โซนนี้ปลูกผักจะสวยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นผักสลัดค่ะ เก็บขายแล้วนะคะ นี่ คุณยายเก็บไปขายแล้วค่ะ ให้ซูมดูใกล้ๆนะคะ ผักตอนเช้านี่สวยมากค่ะทุกคน เพราะผักจะโดนหมอกนะคะ นี่เลยค่ะ สวยมากนะคะ สดชื่นค่ะ ตอนเช้าเย็นสบายนะคะ อากาศที่สวนนะคะ ตรงนี้ตัดไปแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ เผื่อใครสนใจอยากปลูกผักนะคะ ผักสวนครัวแล้วก็ผักสลัดนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพาดูต้นกล้าผักนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นต้นกล้าผักสลัดนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ใช้วิธีหว่านเมล็ดลงแปลงปลูกเลยนะคะ ยาวไป เดี๋ยวพาชมนะคะ สวนผักตอนเช้าค่ะ ซูมให้ดูความสวยงามของผักนะคะ ส่วนแปลงนี้นะคะ เป็นต้นกล้าผักสลัดค่ะทุกคนนะคะ ยาวไปเลยนะคะ เผื่อเพื่อนๆสนใจอยากปลูกผักนะคะ นู่นเลยค่ะ สวยค่ะ อันนี้ก็เป็นผักสลัดค่ะ ข้างหน้าเรานะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ